Tanah Merah. This train service ends here.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับกันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ ต้องขออภัยนะคะว่าตั้งกล้องผิดนะคะในการถ่ายรูปก็เลยได้ภาพที่มีขอบดำๆติดอยู่นะคะ อย่างแรกที่เราไปก็คือไปกินหาอะไรกินก่อนนะคะ เข้าไปที่ตลาดก็บรรยากาศนะคะก็จะคล้ายๆกับสำเพ็งบ้านเรานี่แหละ มีของขายมากมายเลย แต่ว่าราคาอาจจะแพงกว่านะคะ แต่ว่าน่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ มาดูกันเลยนี่มีพวกพวงกุญแจเป็นโหลขายเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศสำเพ็งนี่มาที่นี่ก็จะรู้สึกอบอุ่นเหมือนกันนะคะ คิดถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะ จากนั้นเราก็เดินต่อไปนะคะ ไม่ได้เรียงรูปนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆกันนะคะ ชมบรรยากาศนี่ อันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ที่ Victoria Street นะคะ เป็นย่านที่มีกำแพงสวยๆให้ถ่ายนะคะ นี่เขาเพ้นท์ออกมาได้สีสันสดใสมากๆเลย และนี่ก็คือท่อฉีดน้ำนะคะ แล้วก็มีแมวสิงคโปร์ด้วย น่ารักมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ สัตว์ที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์บ้านเมืองเขาสะอาดค่ะ แล้วก็ไม่มีสายไฟสักเส้นเลยนะคะ เขาทำลงดินใต้ดินหมดเลย จัดระเบียบออกมาได้ดีมากๆค่ะ รถก็จะขับเร็วนิดนึงนะคะ เหมือนประเทศไทยนั่นแหละ แล้วก็ทางม้าลายเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณให้เราเนี่ยข้ามได้สะดวกสบายนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ได้ชอบนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ ใครถ้าลงบันไดเลื่อนเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นมือถือหรือจะยืนอยู่เฉยๆเนี่ยให้ชิดทางซ้ายไว้ ใครที่รีบนะคะ ให้เดินลงทางขวาได้เลย จากนั้นนะคะ เราก็มาดูของฝากนะคะ มากมายเลยนะคะ มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยที่เนี่ยค่ะ ชอบมากๆนะคะ นี่ชอบค่ะ เป็นมอสบอลนะคะ ที่ฮิตกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าน่ารักอยู่เหมือนกันนะคะ ชอบนะคะ มันน่ารักมากๆเลย แต่ว่าไม่ซื้อมาเพราะว่าเลี้ยงไม่เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ ชอบมากๆเหมือนกัน แต่ว่ากลัวเลี้ยงไม่เป็นนะคะ กลัวตายก็เลยสงสารเขาไม่เอามาดีกว่า จากนั้นเราก็มาดูกระบองเพชรยักษ์นะคะ ยักษ์มากๆเลย ใหญ่สุดๆเลยค่ะ นี่เขาจัดออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะ แบบทุกอย่างเข้ากันกลมกลืนกันดีมากๆเลย ใหญ่ผสมเล็กๆก็มีนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยรู้สึกว่ามันดีมากเลย แล้วจากนั้นเราก็มาดูปลานะคะ ปลายักษ์ค่ะ นี่ใหญ่มากๆเลย กินก็ได้หลายวันเลยนะคะเนี่ย <laughs> แล้ว แล้วก็ที่เนี่ยนะคะ มีนี่ดูเต่าน้องเต่า เขาเรียกว่า อ่า pig nose turtle นะคะ หรือว่าตะภาพน้ำบ้านเรานั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยสำหรับวันนี้หมดลาแล้ว สวัสดีค่ะ